สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้วันอาทิตย์ แปดโมงเช้า รีบมาเก็บ เพราะว่าเดี๋ยวสายๆเอ่อนักล่าสัตว์เขาจะมาล่าสัตว์ในป่านี้ เห็นไหม ยังมีดอกใหญ่ๆว้าไม่เสียแล้ว เห็นไหม ยังมีอยู่ แต่ใกล้จะเสียแล้ว เห็นไหม อันนี้ก็เสียแล้ว วันนี้ค่อนข้างเย็นหน่อยนะ หกองศาตอนเช้าเนี้ยแปดโมงเช้าตอนนี้ แต่แดดออก แดดพระอาทิตย์กำลังขึ้น โอ้ยเห็นไหมนี่ก็เสียแล้ว หมดแล้วไปต่อ ไม่สูงขึ้นข้างบนนะ โอ้ยอันนี้เสียแล้ว ไม่ได้ นี่ก็ แก่เต็มที่แล้ว อืมอันนี้ก็เสีย มองเห็นเห็ดยากมากเพราะว่า ใบไม้ร่วงเป็นสีเหลือง ต้องยืนจ้องนานๆกว่าจะ เห็น ชัด เห็นไหม สีเหลือง เหมือนกับใบไม้เลย เจอดอกใหญ่แล้ว ใกล้จะเสียแล้วนะ ใหญ่มาก นี่ก็เห็ดเหลือง ถัดต่อไปก็เป็น เห็ด trattkantareller อยู่ใกล้ๆกันนี่เอง เก็บเห็ดเหลืองก่อน โอ้ เสียแล้วทุกคน เอาไปล้างดูว่าใช้ได้ไหมเนี่ยเนี่ย เสียไปแล้วครึ่งหนึ่ง เอาไปก่อน นั่นนะ trattkantareller เยอะแยะเลย เป็นแถบเลย จากนี้ ไปทางโน้น ข้างหลังข้างหลังนู้นก็มี เดี๋ยวไปเอาทางหลังข้างหลังก่อน นี่ ทางโน้นก็มี เอาตรงนี้ก่อน นี่ก็ กลางเดือนตุลาแล้ว ก็ยังมี เห็ดเหลืองนี้ ขึ้นอีก หมูป่า มาคุ้ย ดินนี่ เห็นไหม หาอาหาร อยู่ข้างบนนั่นอีก นั่นก็มี อันนี้ใกล้เสียแล้ว อุ้ย น่าเสียดาย เห็นไหม อันนี้ก็เหมือนกัน เห็นไหม ตรงนี้ อันนี้เสียแล้ว เห็นไหมทุกคน มีแต่ ใกล้จะเสียหมดแล้วนั่นนะ ทางนู้นอู้นะทางนู้นเสียหมดแล้วนั่น อืม เห็นไหม นี่ อันนี้เสียแล้วทิ้ง อันนี้พอใช้ได้อยู่ เน่าเสียแล้วนี่ก็เสีย อันไหนพอใช้ได้ก็ เอาไปล้าง ดูสิ อันนี้เสีย หรือว่ายังไม่เสีย ดูก่อน อ๋อเสียแล้ว อันนี้ทั้งแผง เสียหมดเลย เนี่ยเหลือใช้ได้อยู่ แค่ตรงนี้ พอใช้ได้อยู่ นี่ก็เสีย นี่ก็เละหมดเลยเห็นไหม เสียหมดเลยทางนู้นก็เสีย โอ้ยเสียดาย ทางโน้นนะทัดกันเทรลอะไรเยอะแยะเลย Trattkantareller. โอ๊ย อันนี้ก็เสีย โอ้ยเสียดาย เนี่ย เดินย้อนมาเก็บ กลับมาเก็บ นะ ทางโน้นนะ เสียแล้ว โอ้ย กอใหญ่ยักษ์ ดูสิ โหยโหยโหยทุกคน โอ้ยเสียดายมากเลย ดอกใหญ่ ใกล้ จะเสีย อันนี้เสียแล้ว อันนี้ ใช้ได้อยู่ อันนี้กอเดียวนั่นนะสี่ดอกใหญ่ๆ ยังมีอยู่ โอ้ย หลบอยู่ใต้ ใบไม้ อันนี้เสียแล้ว มันก็มี เดี๋ยวอันนี้ก็ใหญ่เหมือนกันนะ อืม ดอกใหญ่ โอเค จุดนี้ก็ พอแล้วไปต่ออีกจุดหนึ่งโอ้ ทางขวาทางซ้ายมือนี่ เดี๋ยวไปเก็บก่อน นี่ ไปต่อ นักล่าสัตว์ อ๋อ เขาเอาแอปเปิลมาวางให้สัตว์กิน เขาก็ ตั้ง เอ่อ อะไรนะ กล้อง โอ้ย มีที่นั่งด้วย เขามา ล่าสัตว์เมื่อวานนี้ วันนี้ยังไม่เห็นออกมาเลย เขาอาจจะออกมาประมาณ สิบเอ็ดโมง จะรีบเก็บก่อน รีบเก็บเห็ดก่อน ที่นักล่าสัตว์จะมา เห็นไหม ทุกคน กำลังขึ้นใหม่ เล็กๆ ก็ยังมีอีก เดี๋ยวรอบหน้ามาเก็บ เก็บตรงที่ว่า ดอก โตหน่อย นี่ก็เสีย ก็ยังมีเก็บให้เรื่อยๆเลย ตลอดทั้งเดือนนี้อ่ะ โอ๊ย นี่ก็เสียแล้ว อันก็โอเคอยู่ แมลงตอม อันที่เสียนี่ ทางนู้นก็มีข้างหน้านี้ อันนี้ก็ดอกใหญ่ ใกล้จะเสียแล้ว โอ้ย แล้วก็ ขึ้นไปข้างบนนั้นอีก เห็นไหมทุกคน โอ้ย มีแต่ดอกใกล้ๆเสียแล้วนี่ เสียดายมากเลย ว้าว อืม สองดอก อันนี้ สามดอก สี่ดอก ทั้งหมดนี้มีแต่ดอกใหญ่ๆ เห็นไหม เนี่ย ดอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เสียแล้วนี่ เสียแล้ว ข้างหน้านี่ แล้วตั้ง สุดนู้น เก็บข้างหน้านี่ก่อน มองเห็นไม่ค่อยชัด ใบไม้ ร่วงมาแล้วก็ เป็นสีเดียวกัน โอ้ย เสียแล้ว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  ดูสิ จะใช้ได้ไหมเนี่ย ก็ลองเอาไปล้างดู ทั้งก้อน ขึ้นไปบนเขาเนี่ย สวย ซูมให้ดู นี่ โอเค เสียหมดเลย เสียเนี่ยอันยังยังดีอยู่ได้ยินเสียงรถเนี่ย นักล่าสัตว์มาแล้ว ว้าว เริ่มเน่าแล้ว ทางนู้น ยังมีอีกอุ้ยทางนี้อีก โอ้ย หันไปทางซ้ายก็ ดอกใหญ่ อุ้ยดอกนี้ ฉีกสิ โอ้ยเสียแล้วเห็นไหมทุกคน อาจจะมีหนอนอยู่ข้างในนี่ เก็บตรงนี้ก่อนอันนี้ออกมาเดี่ยวๆ นี่ แล้วก็มีทางโน้น แล้วก็มีทางโน้น นี่ก็ทิ้ง เพราะมันเสียแล้ว ทางโน้น เหลืองๆนู้น โอ้เหลืองๆนู้นโอ้ไกลๆนั้นก็มี เสียแล้ว อันนี้เสียแล้วเสียแล้ว เอาดอกใหญ่ๆนี่ เอาดอกใหญ่นี่ก่อน มาสามดอก อันนี้เหรอ เสียแล้ว อันนี้ก็เสียแล้วเสียแล้วเสียแล้ว โอ้นี่อันนี้ใช้ได้ ก็ทิ้งทิ้ง วันนี้ก็พอแค่นี้นะ เดินหลงป่าด้วย สิบเอ็ดโมงครึ่ง ออกจากบ้านตั้งแต่แปดโมง ตอนนี้นักล่าสัตว์ก็มาแล้ว ถอยกลับบ้านดีกว่า เดี๋ยวเจอลูกหลง ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยถ้าชื่นชอบ คลิปนี้ สวัสดีจ้า เดี๋ยวรอรถมารับกลับบ้าน มาแล้ว รถมารับแล้ว ตอนนี้เหนื่อยมากกลับบ้าน